ชมมาเบิ่งสูตรน้ำอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สิงห์
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ได้เห็นสูตรไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เห็นแล้ว
ได้เบิ่งเลขกำลังวันไปแล้ว
เห็นแล้ว บัดนี้มาเบิ่งตัวนี้
นะครับเอามาเบิ่งงวดนี้
ตัวนี้กำลังมันจัด
ครับกำลังวันจันทร์
ตัวนี้น่าสามารถประกอบได้พวก
เอ้า กำลังวันจันทร์แปลสูตรได้มาอาจารย์บ่ได้สูตรอยู่ในนั้นบ่
ศูนย์หันเดียว
เอาคือบ่มีไอ้ โอ้มีเก่ามีหกมีเจ็ดอยู่นะมี
มีเหรอผมกลับถ่ายหางมันซื้อ
อ๋อกลับไทยหาง
เอาซื้อลงเตะซื้อ
อ๋อครับ
ปกติมันที่126อยู่ผิดนะอยู่ทั้ง 129วิ่งบน8กับ 9หลักร้อย480
ครับ ครับ ครับ
88 80 98 99 92 97ตัวนี้คือตารางวันจันทร์เอามาประกอบ
ครับ ครับ ครับ
เกิดว่ามักอยู่ในนี่ก็เอาตัวนี้ไปจับ
จับในตารางวันจันทร์
ครับพอตัวนี้มันเข้ามายาวเหยียดที่เหลือเกิน
เนาะอาจารย์
เอาตัวมันออกมาให้เบิ่ง
ผมมักเลข เลขสูตรที่ว่า หลักหน่วยนะครับเพิ่งงวดที่แล้วได้3 603 มาเบิงเลข3มันจะเด่น6กับ7เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ตัวนั้นเข้าอยู่
ที่งวดที่แล้วที่เบิงเนาะอาจารย์
แล้วเจ้ามาทายก็บอกเขาเจ้าอยู่
เออ
6เด่น6
งวดที่แล้วกับไทยให้เบิงเนี่ย
ทาย
งวดนี้ลงท้ายด้วย6เลขเด่นมันจะ9กับ0เนาะอาจารย์เนาะ
แมน
เลขเด่น9กับ0
ก็ศูนย์เลยในตารางวันจันทร์มีพอดี
อืม ในตารางวันจันทร์
เมื่อกี้นี่ก็6กับตารางวันจันทร์แต่วันนั้นเสาร์ก็มี
ครับ อืม
มันออกวันเสาร์ผมเมื่อกี้
เอาวันเสาร์เอาวันเสาร์จะเป็น162
วันเสาร์มี ครับผมเข่าทั้ง 3ตัวทั้ง2ตัว
อืม ครับ
อันนี้คือเลขผมคัดแล้วผมจับมาให้
กัดไปแล้ว
วิ่ง8กับ
ครับ
9จับไปที่88 80 98นี่แหละ 3เม็ดนี่แหละครับ
ครับ
ตัวนี้
88 80 98ตัวเน้นเล่นมาครับผม
ครับตัวนี้3ตัวนี่แหละ
ถ้าวงเม็ดเดียวคือ98
ตัวนี้คือมากหลาย
ครับผม
2ตัวเป็นตัวรองซะที่เหลือลงมากก็99 92 97นี่กันไว้เพราะมันอยู่ในสูตรพอดี
ครับ ในสูตรหลักร้อย
ตัวนี้ 480ครับ
หลักร้อย480เนาะอาจารย์เนาะครับผม
ลองอีกสักตั้ง
ครับผม
หามันเดินไหม
อ่า
บัดนี้เลขล่างนี่ก็วิ่ง7กับ 9แต่ว่าถ้าสูตรบ่ผิดเนาะ
ครับ
ผมว่าเลขล่างน่าจะฉีกถึงหลัก10หลักหน่วย
ครับ
ที่สูตรขีกคู่ภาพไป
คือล่างนี่คือนาลักซิบนาจะขี้
ครับ
นาจะขี้
ใน
ลักหน่วยกับขี้ขึ้น
ครับผม
ครับ
แต่ว่า
อืม
ระวัง7กับ9นี่
ครับ
ผมว่าอาจจะมานำกัน
เจอกับเขาอ่านมานำกัน
ครับเป็นตัวได้เป็นหลัก10ก็ได้7กับ 9ผมได้จับไปที่7
ครับ
9เพราะ7 9มันเดินดูดิ
ครับ
เดินดู
อืม
ตัวเลขบ่ค่อยโดนก็บ่ออก
ครับ
ตัวนี้มันเดินทางดี
อืม
ฟันเป็นเม็ดเดียว97ครับกับ99กัน 09ตัวเป็นเลขคู่กันไว้เสือแต่ให้เน้น2คู่นี่ครับ
ครับ อืม ครับ อันนี้เบ้าเท่ามันมักอยู่เด้อาจารย์มักเก่าเก่า
ผู้ทุนน้อยก็ให้เล่นสองเบิ่ง2คู่นี่
ผู้ใดอยากได้ตัวเดียวก็คือ79ตัวเดียว
ครับ
อืม
อันที่ผมจับเทียบอยู่นี่มัน แต่เก่ามันคือ
ครับ
เอาหลาย สูตรมาจับใส่กันมาขาดเอาแล้วมันเหลือ7 9ไหม
ครับ
นี่ เลขสองตัวมาครบนี่
ครับ
ผมมาแยกหลักสิบหลักหน่วย บัดนี้คือเลขมันออกนี่
ครับ
แถวกับแถวได้เป็นหลักสิบนี่
ครับ
แถวสุดท้ายเป็นหลักหน่วย บัดนี้มาคัดเรียบร้อยแล้วมันก็ได้6กับ1ก็ออก61เลย
ครับ
ได้0หลักสิบได้935มันออก09จับลงมาเรื่อยๆได้4กับ4หลักสิบ1กับ3มันก็ออก 43ตัวนี้ก็ได้7ตัวนี้ได้9กับ7มันก็มาออก
ครับ ครับ
79บัดนี้ตัวนี้หลักสิบหลักหน่วยเนาะบัดนี้ก็ตัวนี้มันได้7หลักหน่วยมันได้8กับ0มันก็ออก78 78เลยบ่กลับเด้
ครับ ครับ
งวดนี้บัดนี้67902นี่
ครับ
หลักสิบคีกหลักหน่วยคีกตัดเลข6ตัดเลข0ตัดเลข2เลขคู่เลขมันเหลือแค่2เม็ดคือ7กับ
ครับ
9บัดนี้เฮามาจับหลักมันบัดนี้7กับ9มาได้ให้หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
หลักสิบผมฟันไปที่เลข7
หลักสิบเจ็ด
โอ้หลักสิบได้7กับ9
แต่ว่าฟันไปที่เจ็ด
7กับ9ได้หลักสิบหลักหน่วยได้9เม็ดเดียวครับ
ครับ ได้เก้าเม็ดเดียว
6ตัดคู่2 ตัดคู่ 0ตัดคู่เลขมันเหลือแค่7กับ 9ครับ
อื ม อันนี้เลขยังเอาเลขยังมาตัดเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้มันเป็นเลขมาครบครับ
เลขมาครบ
มาครบถูกเงาเลยดิ
อืม
แต่เขาจับคู่บ่ได้ซื่อ
ครับผม
มาครบร่างบ่ค่ะ
บัดนี้ มาครบล่างนี่ถือว่าได้ผิดได้ผิดพี่สู้
ค่ะ
ครับ
สู้14พี่
อื
14ผมเฮ็ดแล้วงอมือ
ม
บัดนี้งวดนี้มันได้67902 เมื่อกี้ได้78013บัดนี้ผมมาแยกเลขหลักสิบหลักสิบมันได้7หลักหน่วยมันได้8กับ 0มันได้เลขแค่3ตัวมันก็ออก
ครับ ครับ ครับผม
78 แต่ว่างวดนี้ หลักสิบผมได้7กับ9นี่
ครับ
คัดออกมาเลยหลักหน่วยได้9เม็ดเดียว
ได้เก้าเม็ดเดียวเอาเลขสองตัวท่านตัวอาจารย์
บัดนี้ผม เลข2ตัวบัดนี้มันเขามาจับหลักแล้ว
ครับ
ผมก็จับ7 9 9 9เท่านั้นแหละ79กับ99เพราะว่า
ครับ อืม อืม
เลขคู่ขีกมันได้เลขขีกไว้ทั้งสองหลัก 6ต้องตัด0ตัด2ตัดเหลือแค่7กับ 9 สรุปแล้วอยู่ที่
ครับผม มักอยู่ด้วยอาจารย์ ครับเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
79ตัวรองคือ 99ตัวนี้บอกก็ได้
อ่า ย้ำชัด
ครับย้ำชัดครับ
เอาอาจารย์ ชุดนี่นี่ 96บ่มาบ่นี่บ่ได้จับ96นี่จังใด
มี นะ
อืม
ตัวนี้เลขตารางวันจันทร์เนาะ
อืม ครับ
มันมีสิทธิ์ออกทุกตัว
เพราะว่าเลขที่นั่นมันจะเป็น679เด้เลขในตาราง
ครับครับ ครับครับ
อ่า
มันมีสิทธิ์มาเด้แต่ว่าผมเอา
มีสิทธิ์มาเด้
สูตรนี้มาเทียบพร้อม
ครับผม
มันบ่แม่นเลขสูตรเดียวสูตรเดียวมันก็ออกมั่วได้เบิดหมดล่ะ
อืมครับ
ผมเอาสูตรเด่นมาจับตัดเอาแต่ซุมเด่นออกมาจากตัว
อืม
ตัดแต่ซุ่มเด่น
นี้นะ
โอ้เก้าเก้านี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
มาครับ
กับ 97นะครับเนาะ
วิ่งนี่ก็ติดเก้าทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นครับแต่ว่างวดนี้พันเป็นตัวมักในใจคือเป็นเลขมักที่ซื้อได้ครับอาจารย์เก้าเก้าเนี่ยคิดว่ามัก
บ่มักจังได๋ ตัดออกไป <laughs> นี่ตารางเดียวกันนี่
อันนี้ตัดออกให้แล้ว ครับ
ผมมาเทียบเบิ่งใบเดียวซื่อ
อันนี้บนล่าง
บนล่างกับตัวเก่านั่นล่ะ
ครับผม
บนล่าง8กับ9หลักร้อยกับ4
ครับ
8 0ตัดมันเหลือหน่อยนะ
ครับผม
ผู้บ่มีเงินหลายเขาก็อยากลองหน่อยตัวนี้
เอ้างวดนี้บ่ได้เขียนบ่ได้จัดสามตัวบ่ได้เขียนสามตัวให้บ่ครับอาจารย์
ผมก็หลักร้อยกับ 480 480เอามาเสียบตัวนี้
อ๋อจับใส่เอา ครับผม
งวดนี้บนผมฟันเม็ดเดียวคือ08
08บน08
เออนี่ละ
เอาตัวนั้นขึ้นเน้น98อาจารย์
เอะ
ตัวใบนี่คือเป็น98
เพราะว่า ตัวนี้เก้าเลขมันติด8ติดเก้าเด้ติด 8ติดเบิ้ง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 ติดเก้า
นี่ ครับ ครับ
บ้านนี้ผมเอา มันมีสองสูตร
ครับ
เอามาดวลกันเลย แต่ละสูตรติด8เบิด
ครับผม
แต่ว่า08กับ98นี่มีสิทธิ์มาเท่าๆกันแต่น้ำหนักผมไปที่08
ครับผม อืม
8น่าจะอยู่หลักหน่วย
ครับ
ผมเลยฟันให้เม็ดเดียวคือ08
อืม คือสรุปนี่คือ08
08ล่างตัวนี้
ล่าง 79
ล่าง 79
ค่ะ
กันเก้าๆแค่นั้น
กัน99 แค่นั้น
เลขล่างมี 2เม็ดครับ
ครับ
ที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่
อืม
เลขล่างนี่มันมีหลัก10 7กับ9หลักหน่วย9ตัวเดียว มันก็เป็น79กับ 99นี่แค่ 2ตัวนี้แหละเพราะมันถึงมายาวเลยดินี่
ครับ อืม ครับผม
ถ้าเข้านี่ก็นี่มึงได้เฮเลย
โอ้ แต่ว่าบนนี่สรุปเน้น80
นี่80กัน
08
98นี่ละ
กัน98
เน้น8เน้นเน้นเน้น08
เน้น08
ครับ
เอาอันนี้เขียน80อาจารย์
มันมีสิทธิ์กลับได้
<laughs> มาตกกลับได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะกลับตัวด้วยนะครับผมกลับตัวด้วย
เออ เออ ถ้ามาตัวนี้โอ้ยออกตัวกลับนะผมนะอันนี้คือ
ครับกลับตัวด้วย
ตัวตรง
ครับตัวตรงคือ 08ตัวกลับคือ 80ตัวเน้นคือ
<laughs> ครับผม ครับ อืม
08ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับสรุปบนล่าง79นี่เน้นล่าง
ครับ
นะครับ99นี่ก็คือตัวร่อง นะครับถ้าชุดบนชุดล่างกับตัวนี้ครับท่านผู้ชม บนวิ่ง8กับ9นะครับมี88 80 98และ9 9 9 9 2 9 7นะครับผมหลักร้อย480จับใส่เอาด้วยครับ3ตัวจับหลักร้อยใส่เอานะครับ480วิ่งล่าง7กับ9นะครับวงให้79เม็ดเดียวตัวรองคือ99กับ09เอ้าอาจารย์นี่สูตรกำลังวันเนี่ย9กับ0นี่เด่นแต่ว่า 0ก็ได้จับมาใส่08นี่
แม่น ครับผม
08กับ09
ตัวนี้ บ่มี8
ครับในตารางมันมี8เนาะ
แต่มีเก้า
ผมว่าปีแล้วมีโอกาสมากคือ96ท่านผู้ชม
บาง ครับตัวนี้มีสิทธิ์มาได้เบิดแต่ว่าบางที่มันก็อาจบ่เข้าบนหรือมันสิเข้าล่างสิได้
ครับ ครับ
ตัว79 97เด่นซะเหลือเกิน
แต่ว่าในสูตรเต็มนี่ว่องให้98แต่ว่าสรุปนี่ให้เน้น08 เอาท่านผู้ชม
98 08 แค่3ตัวนี้แหละครับ
ครับ
88 08 80แล้วก็98
เอาครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับผม
วันที่1 เมษายน 2567นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งตารางอีกรอบเนาะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เข้ากับเบิงหน่วยบน
ครับหน่วยบน
คือเลข 3ระวัง6กับ 7สิมา10หน่วย
ครับ อ่า ครับ
บาดนี้มันก็มาออก6 2 6แสดงว่า6มา
หกมา
บาดนี้วันจันทร์เนาะมันออกวันเสาร์เนาะ เลขวันเสาร์มันก็มี162เป็นเลขเด่นตัวยืนเป็นตัวยืน
ครับอืม
ตัวนี้ก็162 162แล้วก็วันเสาร์นี่ก็มี162ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลขออกอยู่นี่เลย626แล้วก็78 ออกครบเลยถ้าบ่มีภายในหาตัวซื้อแสดงว่าถือก็ถือว่าดับ
ครับ อืม อ่า
งวดก่อนออก063กับวันศุกร์ครับ
ครับ
ก็มี063
อืม
ออกว่าออกสองเทื่ออยู่นี่ เป็นวันศุกร์ทั้งสองเทื่อครับ
ครับผม
063 395 แล้วก็มา
ครับ
6 เป็นไม่ยังก็ 0 อัน 36 บ่ ไม่ยัง อัน 603
603
วันศุกร์ออกสองรอบ ออกอยู่นี่เบิดเลย
ครับ ครับผม
มาออกวันเสาร์ มาออกอยู่นี่
ครับ
งวดนี้วันจันทร์
เอางวดที่แล้วนี่เด่น 6 นี่ก็มา 26 62 67 นี่ก็มา 78 นะครับเนาะ
ครับ
เอางวดนี้ 626 ดูที่ 6
78 แล้วก็ 26
ครับ
งวดนี้ดูหลัก 6
ครับ
เลขบนดูหลัก 6 ระวัง 9 กับ 0
ครับ 9 กับ 0 วันจันทร์มาเนี่ย
วันจันทร์มานี่
ครับ
วันจันทร์กำลังวันมี 9 ครับ
ครับ
เลขเด่นประจำวันมี 9 กับ 7 ครับ เออ นี่เห็นว่านี่ วันจันทร์นี่ เออ
697 โอ้
ออก มันสิออกวันที่ 1 บ่ วันที่ 1 มี 479 ครับ
ครับ
เอา 479 มาเทียบกับตัวนี้ครับ ถอก 16 ก็เทียบตัวนี้ครับ
ตรงครับ
เออ ถอกที่ 16 ก็เทียบกัน ถอกวันที่ 1 ก็เทียบกัน
เอา
1 เทียบตัวนี้ ตัวนี้ยืน ตาราง ตัวนี้เทียบ ตารางมีเรียบร้อยครับ
นี่วันจันทร์
9 เออ 0 ตัวเจ็ดมาซ้อนครับ ตัดออกตัวหนึ่ง
ครับ
เออ เจ็ดมาซ้อน นี่ระวังมี 9 มี 0 มันก็เข้ากันพอดี
ครับ
เออ นี่แหละ
เอา
ตัวนี้ก็วันจันทร์นี่ มันชนหลายหลายสูตร
97 ชนกันที่ 97 นะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
เอา ขอบคุณอาจารย์อีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ